ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ทำการพูดถึงการอัปเดตครั้งใหญ่เป็นเวอร์ชันของ 2.6.0 นะทุกคน ก็มีข่าวสารการอัปเดตเยอะแยะมากมายนะครับรวมไปถึงการแจกฟรีต่างๆทุกคนก็มีการแจกฟรีเข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายนะครับก็ทำการรับชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับถึง 100,000 sub เมื่อไหร่ก็จะมีกิจกรรมแจกฟรีแจก ID กันอย่างแน่นอนทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือทำการพูดถึงเกี่ยวกับการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ของเวอร์ชัน 2.6.0 นะครับสิ่งแรกที่ต้องเตรียมคือในส่วนของพื้นที่โทรศัพท์มือถือนะครับเพราะว่าถ้ามีการอัปเดตใหญ่นะครับมันก็ทำการอัปเดตตัวแอปกันเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็น Android App Store หรือ Play Store นะครับก็มีการอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของตัวแอปของตัวเกมนะครับก็อย่าลืม เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับมีพื้นที่เหลือเท่าไหร่กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และต่อมาคือในส่วนของนี่เลยนะครับข่าวสารเกี่ยวกับการอัปเดตทุกคนก็มีการประกาศมาคร่าวๆเลยนะครับว่ามีอะไรกันบ้างที่เข้ามาใหม่ในส่วนของการอัปเดตเวอร์ชัน 2.6.0 นะครับบอกเลยว่ามีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็เริ่มกันที่ในส่วนของสิ่งที่หลายคนรอคอยนะครับนั่นก็คือในส่วนของการรีเซ็ตค่าพลังนักเตะที่เราทำการอัพผิดนะทุกคนบอกเลยว่า มีการประกาศว่าจะมีการเข้ามาในตัวเกมแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการรีเซ็ตการอัพค่าพลังผิดนะครับก็เป็นหนึ่งอย่างที่หลายคนรอคอยกันมากๆนะครับเพราะว่ามีหลายคนที่อัพค่าพลังผิดกันเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนักเตะที่มาจากภาคที่แล้วคนหรือนักเตะใหม่ที่ทำการอัพไม่ถูกต้องหรือทำการอัพผิดไปนะครับก็สามารถรีเซ็ตแล้วก็อัพค่าพลังใหม่ได้แล้วทุกคนสำหรับการอัปเดตเวอร์ชันของ 2.6.0 นะครับ ก็มีหน้าตาคร่าวๆมาประมาณนี้นะครับสำหรับการรีเซ็ตการอัพค่าพลังนะทุกคนก็มีใครรู้สึกยังไงกันบ้างเกี่ยวกับการรีเซ็ตการอัพค่าพลังก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่ามีใครชอบหรือไม่ชอบกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ และเพิ่มเติมคือจะมีการเพิ่มช่องนักเตะตัวสำรองนะคนหรือว่าเพิ่มตำแหน่งของนักเตะสำรองภายในทีมนะครับก็อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับการเสริมตัวสำรองของการแข่งขันอะไรประมาณนี้นะครับ รวมไปถึงมันจะมีโหมดการแข่งขันโหมดใหม่เข้ามาเพิ่มเติมทุกคนก็คือโหมดของ COOP อะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะมีลูกเล่นแบบไหนหรือมีของรางวัลเยอะแยะมากมายขนาดไหนก็ต้องรอดูเมื่อเกมเปิดแล้วกันนะครับสำหรับโหมดการแข่งขันโหมดใหม่นะครับแล้วก็จะมีการแจกนักเตะฟรีกันเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดฟรีของ Epic นะทุกคนการแลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Non-Meeting Contract นะครับรวมไปถึงแพ็คของ Player of the Week อะไรประมาณนี้นะครับก็ถูกเพิ่มเข้ามาเหมือนเดิมนะครับสำหรับการอัปเดตเวอร์ชันของ 2.6.0 นะครับ แล้วก็จะมีแคมเปญใหม่ๆที่เข้ามาแทนที่ของแคมเปญบูโน่ เฟอร์นันเดสอะไรประมาณนี้ด้วยคนก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันครับว่าจะมีอะไรกันบ้างที่เข้ามาใหม่เพิ่มเติมในส่วนของการแจกฟรีหลังจากการอัปเดตเวอร์ชัน 2.6.0 นะครับ แต่ที่แน่นอนก็คือในส่วนของรีเซ็ตการอัพค่าพลังนะครับจะเข้ามาอย่างแน่นอนในส่วนของการอัปเดตครั้งนี้นะครับและก็เพิ่มเติมคือการเฉลิมฉลองครบรอบ 6 ปีนะครับสำหรับการยิงประตูรวมกันของแคมเปญนี้นะครับก็บอกเลยว่ามีการแจกทองฟรีอย่างแน่นอนขั้นต่ำถึง 180 ทองเลยด้วยกันนะครับสำหรับ การแจกฟรีจากแคมเปญนี้ทุกคนเลยก็จะมีการเฉลิมฉลองหรือว่าการแจกฟรีจากแคมเปญนี้เพิ่มเติมคือในส่วนของนี่เลยนะครับเป็นในส่วนของ EXP Training Program ทุกคนแล้วก็ Item Up Skill หรือ Skill Training นะครับนี่ก็มีการแจกฟรีเพิ่มเติมกันอีกแล้วนะครับสำหรับแคมเปญเหล่านี้นะคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้กันนะครับมาทำการอัปเดตให้สั้นๆก่อนนะครับสำหรับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับเวอร์ชันของ 2.6.0 นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำการลงรายละเอียดแบบเจาะลึกให้อีกทีแล้วกันทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.